โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Mac Gamer X นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อช่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนจาก Mac Kung Channel เป็น Mac Gamer X นะครับผม ก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมกับการเปลี่ยนชื่อครั้งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเนี่ย
Three hundred on the ground.
ลง mod เกม R.E.P.O หรือ R E P O หรือ R E P O อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีลงกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้เนี่ยไว้ใต้ description หรือก็ในหรือไม่ก็ในคอมเมนต์นะครับผมโอเค อันนี้ให้เราดาวน์โหลด Thunderstore Mod Manager มานะครับ จะเป็นตัวรัน mod ของเกม R E P O นั่นเองนะครับ โอเคเราก็ดาวน์โหลดไปเลย โอเคนะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเราก็จะได้นี่เลยไฟล์นี้เลย แล้วก็กดดับเบิลคลิกเข้าไป มาติดตั้งกันเลยดีกว่า ที่ติดตั้งก็แสนจะง่ายดายเลยนะเนี่ย โอเค นี่ก็ next ไปเลยนะครับ อ๋อ create ไหมอ่าช่าง shortcut ไหมอ่าเอาด้วย ติ๊กไปแล้วก็ติ๊กอันนี้ไปด้วยนะครับผมอ่า next ไป อันนี้ add the CurseForge app ไหมแล้วแต่นะครับ แต่สำหรับผมมีแล้วผมไม่เอาก็ next ไป เอาล่ะ ทีนี้ก็รอมันโหลดให้เสร็จแล้วกันนะเนี่ย โอเคนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่แอป Thunderstore แล้วนะครับผม ให้เรามาตรงนี้เลยนะครับ search เกมนะครับ แล้วก็เขียนไปเลย R E P O นี่นะครับ พอเจอแล้วนะครับ มันก็จะมี สอง อันที่เลือกนะ ถ้าเรากด select game เนี่ย ก็คือจะเลือกแค่โปรไฟล์เกมนี้ครั้งเดียวนะครับ ส่วนถ้าใครเนี่ยอยากเข้าโปรแกรมนี้มาแล้วให้เป็นเกมนี้เลยก็ให้กด set as default นะครับ ซึ่งผมก็จะ select ไว้แล้วกันนะครับผม โอเค โอเคนะครับ พอมาหน้านี้แล้วให้เรากด create new profile เลยนะครับ จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมขอตั้งชื่อก่อนแล้วกัน R E P O mods ละกัน อ่ะโอเค create ไป อ่ะทีนี้แล้วก็เลือก select profile เลยนะครับ โอเค พอเข้ามาหน้านี้แล้ว ให้เรามาที่คำว่า get mod นั่นเอง อ่า แล้วให้เรามาเลือกอันนี้นะครับ นี่อันนี้เลยจะเป็นตัว run mod นะครับผม อันนี้สำคัญมากนะ เราต้องดาวน์โหลดไว้ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดไปเลย โอเคนะครับ แล้วก็อีก mod หนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือ mod config นั่นเอง นี่แหละครับ R E P O config นี่ก็สำคัญเช่นกันนะครับ ดาวน์โหลดไปเลย เป็น mod พื้นฐานของตัวเกมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะลงอะไรอีกดีอ่ะ อย่างอะไรนะ ผู้เล่นหลายๆคนอ่ะ อ่า more player อ่ะ ลองดู อ่า more player อันนี้ไงครับ more player อ่ะ เดี๋ยวเราลงไปด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แล้วก็ลงอันนี้ด้วย R E P O Enhance อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย โอเคนะครับ นี่เลยนะครับ mod ที่เราลงไว้นะครับ ก็ อ่าสำหรับใครเนี่ยที่อยากสมมติว่าเราเล่นกับเพื่อนใช่ไหมครับอ่าได้แบบอยากขี้เกียจแบบเออไปลงเองแบบเฮ้ยเพื่อนลง mod อะไรบ้างวะนี่แบบโอ้โหขี้เกียจลงนะเออเนี่ยผมมีวิธีมาบอกเนี่ยเห็นตรงนี้ไหมคำว่าแชร์เนี่ยคลิกเข้าไป เนี่ยนะนี่แล้วเราก็ก๊อปโค้ดตรงนี้เนี่ยปื๊ดเนี่ยไปให้เพื่อนเลยนะครับอ่ะถ้าสมมติเราก๊อปเสร็จแล้วเราจะไปใส่ที่ไหนนั่นเหรออ่ะทีนี้เราก็มาตรงนี้เลยคลิกตรงคลิกตรงปก R.E.P.O ใหม่แล้วก็เขียน R.E.P.O ใหม่ปึ๊บ select game ปั๊บทีนี้ให้เพื่อนเราเนี่ยมากดคำว่า import ตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วก็กดคำว่า from code แล้วก็ก๊อปตรงนี้ได้เลยแล้วก็กด continue ไปนะครับแล้วก็มันจะดาวน์โหลดเป็นโปรไฟล์ของเพื่อน ของเรามาเองเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงเองเลยนะครับผมโอเคโคตรจะง่ายเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ถ้าใครอยากเล่น mod เนี่ยก็แค่กดมาตรงนี้เลย mod นี่นะครับอย่าไปกดวานิลานะวานิลาคือเป็นตัวเกมเปล่าๆนะแบบไม่มีอะไร clean ๆนะนี่นะถ้าเราจะเล่นเนี่ยเราก็ก็เราก็แค่กดตรงคำว่า mod ปุ๊บเข้าไปแค่นี้ แล้วเราก็รอครับผม อ่ะนี่มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะอันนี้ก็จะเป็นหน้า โปรแกรมที่เขากำลัง run mod ที่เราลงไว้นะครับเพื่อที่จะเข้าสู่หน้าเกมนั่นเองนะครับผมเราก็รอไปนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่เกม R.E.P.O เรียบร้อยนะครับนี่เลยถ้าใครมีคำว่า mod เนี่ยถือว่า ลง mod ได้สำเร็จแล้วนั่นเองครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับวิธีการลง mod เกม R.E.P.O เนี่ยนะครับผมไม่กระทบตัวเกมหลักด้วยนั่นเองนะมันก็คือมันจะแยกกันเลยนั่นเองนะถ้าใครเล่นวานิลาก็จะเป็นของวานิลาถ้าใครอยากเล่นแบบ mod แล้วก็แค่เข้า Thunderstore แล้วก็ เข้า mod แค่นั้นเองนะครับผมทีนี้แล้วก็เล่นกับเพื่อนๆได้อย่างสนุกสนานนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมจุ๊กรู